กราบสวีดัสสวัสดีทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เรามาอยู่กันในเกม Tokyo Ghoul นะครับผม Awakening กันในเซิร์ฟไทยนะฮะซึ่งคลิปวิดีโอวันนี้นะฮะผมก็จะพาเพื่อนๆนะครับผมมาดูสูตรกาแฟทั้งหมดของเกมนี้ละกันนะครับผมว่าเราต้องใส่อะไรเท่าไหร่บ้างละกันนะครับผมสำหรับในเรื่องของวัตถุดิบนะครับในการที่หามานะครับผมเพื่อมาทำกาแฟเนี่ยมันก็สามารถหาได้ทั่วไปอยู่แล้วตามด่านผมคงไม่ต้องพาไปนะฮะก็อย่างเช่นหาได้จากการสำรวจก็ได้เหมือนกันนะครับผมหรือว่าเล่นบิงโกด่านอะไรทุกอย่างนะครับน่าจะมีหมดเนาะโอเคซึ่งอันเทคุนะครับผมก็จะเป็นในการที่พามาทำกาแฟแหละนะครับผมถามว่าเราจะรู้สูตรทุกๆอย่างไปเพื่ออะไรนะครับผมเพื่อจะรับของด้านบนได้นั่นเองนะฮะยิ่งเรารู้สูตรกาแฟเยอะมากเท่าไหร่นะครับผมและเรายิ่งทำให้มันเป็นแบบขั้นที่ดีมากขึ้นได้เยอะเท่าไหร่นะฮะเราก็จะได้รับของจิปาถะเยอะแยะมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเงินที่แจกเยอะมากแล้วก็จะเป็นในเรื่องของเพชรนะครับผมแล้วก็ตั๋วสุ่มนั่นเองนะฮะ รวมถึงถ้าเราคราฟกาแฟมาเสร็จแล้วเนี่ยเราสามารถเอาไปให้ในคนในกิลด์ได้นะครับผมเป็นการทำ quest นะซึ่งเราก็จะได้เงินตอบแทนมากๆครับซึ่งช่วงแรกเนี่ยเงินมันอาจจะเฟ้อครับผมมันจะดูเยอะแยะมากมายนะครับแต่พอเล่นไปสักพักเนี่ยผมบอกได้เลยว่าเงินเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆของเกมนี้นะครับเพราะว่ามันใช้เยอะหลายบาทมากๆในการอัพแต่ละตัวละครเนาะโอเคครับผมเดี๋ยวเราก็จะพาเพื่อนๆนะครับผมมาบอกสูตรกาแฟนะครับวันนี้ก็จะเป็นสูตรแรกนะครับผมซึ่งการที่ทำแต่ละสูตรเนี่ยผมต้องขออนุญาตบอกไว้ก่อนละกันนะครับมันอาจจะดัดแปลงได้เล็กๆน้อยๆนะครับผมอย่างเช่นกาแฟลาเต้เนี่ยอาจจะใส่กาแฟสัก4แล้วก็ไปใส่นมสัก2เนี่ยมันก็ยังจะเป็นลาเต้อยู่ให้กับเรานั่นเองนะฮะเท่ากับว่าเราไม่จำเป็นต้องตายตัวขนาดนั้นนะครับผมเราก็สามารถประยุกต์ได้หมดเลยละกันนะครับผมโอเคแต่อันนี้คือสูตรที่เขาแนะนำให้กับเราในทางเกมนะครับอันนี้ผมก็ปลดล็อกมาหมดแล้วนั่นเองนะฮะก็ดูประมาณนี้เลยละกันนะครับผมก็จะเลื่อนเข้าไปเรื่อยๆละกันนะฮะโอเคซึ่งแต่ละอันเนี่ยมันก็จะแบ่งเป็นกาแฟ2แบบนะครับก็จะมีทั้งกาแฟเย็นแล้วก็กาแฟร้อนนะเพื่อนๆต้องดูให้ดีๆด้วยละกันนะครับผมโอเคเดี๋ยวท้ายคลิปเดี๋ยวผมลองผสมกาแฟให้ดูละกันนะครับผมว่าเราเนี่ยจะดวงดีได้ SSR มาหรือเปล่าได้ UR มาบ้างหรือเปล่าละกันนะครับถ้าผมคลิกไวไปเพื่อนๆสามารถ stop คลิปนะครับผมแล้วก็ดูได้ละกันนะครับผมโอเคมันจะได้ไม่ยาวนานเกินไปละกันนะครับผมโอเคอันนี้ก็จะมาบอกสำหรับคนที่ยังทำไม่สำเร็จละกันในเรื่องของกาแฟเนาะโอเคครับเดี๋ยวเราลองไปทำกาแฟมอคค่าอบเชยร้อนกันบ้างดีกว่านะครับว่าจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราผสมแบบหลายๆครั้งไปเลยละกันนะครับเอาสัก7ครั้งไปเลยมาดูครับผมว่าเราจะดวงดีบ้างหรือเปล่าครับผมชงกาแฟไปครับผมชงกาแฟโอ้ Tokyo Ghoul นี่คือแบบกาแฟนี่น่าจะเป็นอาหารหลักของเขาเลยแล้วมั้งเนี่ย <laughs> อุ้ยได้ SSR มา1อันว่ะนี่ถือว่าเราดวงดีอยู่นะทุกคนนะเห็นป่ะได้มาเป็นที่เรียบร้อยครับผมกาแฟ SSR ซึ่งพอได้กาแฟแบบระดับดีขึ้นนะครับผมเราก็จะได้รับความคืบหน้าได้เยอะมากขึ้นนั่นเองนะฮะอันนี้ในการอย่างที่บอกไปเลยว่าในการที่เราจะปลดล็อกแต่ละขั้นได้เนี่ยเราก็ต้องดวงดีในระดับหนึ่งด้วยแล้วกันนะครับผมรวมถึงอย่างที่บอกไปเลยว่าถ้าเราเนี่ย วัตถุดิบไม่พอเราก็สามารถดัดแปลงได้อย่างเช่นไอกาแฟเย็นก็เหลือประมาณสัก4นมก็เหลือสัก2ก็สามารถเป็นลาเต้เหมือนเดิมได้นั่นเองนะฮะอย่างเช่นไอกาแฟเย็นกับนมเนี่ยอย่างเช่นมันใช้1และ5ใช่ไหมผมก็สามารถดัดแปลงได้เหมือนกันนะครับผมก็สามารถเอากาแฟ2แล้วก็เอานม4ก็ได้เหมือนกันนะเดี๋ยวทำให้ดูเลยละกันนะครับผมเอาสัก5แล้วกันครับผมกดไปเลยฮะมาดูซิว่าจะเป็นยังไงครับผมชงกาแฟให้ดูแบบสดๆเลยร้อนๆเลยนะครับผมจวดๆออกมาเป็นโกโก้คั้นปบๆๆๆได้ SR มานั่นเองนะครับผมเห็นป่ะมันก็จะมีผสมกันนะครับผมก็จะมีทั้งกาแฟครีมช็อปแล้วก็ลาเต้เห็นปะครับอันนี้ก็สำหรับคนที่วัตถุดิบไม่พอแล้วกันนะฮะ <laughs> ก็สามารถลองทำแบบนี้กันได้แล้วกันนะครับผมแต่ถ้าใครวัตถุดิบเยอะก็สามารถทำสูตรแนะนำไปได้แล้วกันนะครับผมอันนี้ก็จะบอกให้หมดแล้วอย่างที่บอกไปเลยนะครับผมถ้าเราได้กาแฟมานะครับเราสามารถไปให้ในองค์กรได้ซึ่งถ้าเราให้องค์กรเนี่ยเราก็จะได้รับเงินเป็นค่าตอบแทนรวมถึงนะครับก็จะได้รับในเรื่องของจิปาถะด้วยถ้าคนในกิลด์เนี่ยของเรานะครับผมส่งกาแฟเยอะส่งทำ quest เยอะนะครับผมก็จะได้รับของจิปาถะนะครับผมเยอะแยะมากมายแล้วแต่คนในกิลด์ของเรานั่นเองนะฮะเห็นปะอันนี้ก็ได้กุญแจมาฟรีๆเลยพอเราส่งกาแฟไปนะครับผมเดี๋ยวผมส่งให้ดูเลยละกันนะฮะเห็นปะมันก็ได้รับเงินมาเห็นปะ40,000 บาทครับผมหรือว่าถ้าเราส่งอันนี้เราก็ได้รับ 30,000 บาทนะครับผมแล้วรวมไปก็จะเป็น 70,000 เลยนั่นเองนะฮะผมบอกให้เลยว่าอันนี้เป็นสิ่งที่ปั๊มเงินได้ดีมากๆเลยละกันนะครับก็แนะนำว่าควรชงกาแฟอยู่เรื่อยๆละกันนะฮะเพราะว่าตอนเนี้ยเงินมันอาจจะดูเยอะอาจจะดูเฟ้อแต่เล่นไปสักพักนะครับอย่างที่บอกไปเลยว่าเงินมันจะใช้เยอะมากๆเลยนั่นเองนะครับผมโอเคซึ่งคลิปในวันนี้น่าจะเป็นคลิปสั้นๆแหละนะครับผมถ้าชอบใจก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ผมด้วยละเพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปอย่างมากเลยละกันนะฮะและเจอกันใหม่ครับผมบ๊ายบายจ้า
ที่หัวใจ
ถ้ามาอยู่ในหัวใจบอกเลยก็คงต้องเหงาแหละเพราะมันมีแค่หนูคนเดียวอันนี้พี่คงต้องขอโทษ ขอโทษครับ ที่โสดแบบนี้ไม่ได้จะเอาโลพอทักใครไปไม่รู้กี่ทีมีแต่คนบอกว่า say no.